อำเภอหัวหินจัดพิธีแห่เทียนเข้าพรรษาค่ะ วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายประสูติหอมบันเทิงในอำเภอหัวหิน เป็นประธานเปิดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาเทศบาลนครหัวหินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ลานด้านหน้าสำนักงานเทศบาลนครหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อให้เด็กเยาวชนและประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญ ในการร่วมสืบสานรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทย อีกทั้งสนับสนุนส่งเสริมความเป็นเอกลักษณ์ของไทย ตามแนวพุทธศาสนา มีนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีนครหัวหิน พร้อมคณะผู้บริหารเทศบาล นางยุวนิชสอนศิลป์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม นายกิติพงศ์สิริเพชรเกษม นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ คณะกรรมการชุมชน หน่วยงานภาครัฐ เอกชน คณะครู นักเรียน นักศึกษา และพุทธศาสนิกชนจำนวนมากร่วมในพิธี โดยมีกิจกรรมต่างๆมากมาย อาทิพิธีหล่อเทียนพรรษา การบรรเลงดนตรีไทยของโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครหัวหิน การเสวนาธรรม พิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนานำโดยพระครูวิจิตรธรรมวิพัฒน์เจ้าคณะอำเภอหัวหินเจ้าอาวาสวัดบุษยบรรพตและเจ้าอาวาสจากวัดต่างๆในพื้นที่ พิธีถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีถวายเทียนพรรษาแก่วัดต่างๆในเขตเทศบาลนครหัวหินจำนวน ยี่สิบ วัด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนา เป็นวันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบัญญัติให้พระภิกษุสงฆ์จำพรรษาเป็นเวลาสามเดือนในฤดูฝน เนื่องจากสมัยก่อนพระภิกษุสงฆ์ไม่มีไฟฟ้าใช้ ชาวบ้านจึงหล่อเทียนต้นใหญ่ขึ้นเพื่อถวายพระภิกษุสงฆ์จุดให้แสงสว่างในการปฏิบัติกิจวัตรต่างๆ เป็นพุทธบูชาตลอดเวลาสามเดือน จึงปฏิบัติสืบทอดกันมาจนกลายเป็นประเพณีแห่เทียนพรรษา ในปัจจุบันวันเข้าพรรษาจึงมีประเพณีการถวายเทียนพรรษา เป็นประเพณีที่มีมาแต่โบราณกาล ซึ่งพุทธศาสนิกชนจะทำการหล่อเทียนพรรษา หรือมีการนำเทียนไปถวายพระภิกษุสงฆ์ และเพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับคนที่มีเวลาน้อยแต่อยากทำบุญ จึงมีเทียนพรรษาในรูปแบบสำเร็จรูป เพื่ออำนวยความสะดวกมากขึ้น เทียนพรรษาคือเทียนขนาดใหญ่และยาวเป็นพิเศษกว่าเทียนชนิดอื่น สำหรับจุดในโบสถ์ตั้งแต่วันเข้าพรรษาจนถึงวันออกพรรษา อานิสงส์ของการถวายเทียนพรรษาทำให้เกิดสติปัญญา เปรียบดังแสงสว่างแห่งเทียน เจริญไปด้วยมิตรสหายบริวารมีผู้อุปถัมภ์ ย่อมเป็นที่รักใคร่ของทุกคนและเทวดาทั้งหลาย ทำให้คลี่คลายปัญหาต่างๆจากร้ายกลายเป็นดี